น้องค่ะสวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ
ตอนนี้เราอยู่ในบรรยากาศงานอะไรนะ
BlushBlossomFanfest ค่ะ
งั้นอยากให้แนะนำตัวทีละคนหน่อยได้ไหมจ๊ะพร้อมท่าน่ารักน่ารักด้วย อ่ะ
เอา
โอเค สวัสดีค่ะ นิวนะคะ
มาก่อนเลยจ้า
สวัสดีค่ะ เลิฟนะคะ
ยอมแพ้ยอมแพ้
คาดหวังคนนี้มาก
อย่าคาดหวังไม่คาดหวังไม่ผิดหวัง
อ่า
สวัสดีค่ะน้ำตาลนะคะ
อ่า
ก็จะเจนซีอ่ะ
ยากนะ สวัสดีค่ะฟิล์มค่ะ
เย้
อ่ะข้างหลังข้างหลัง
เอ้ยพี่วิวปิดท้ายวิวปิดท้าย
โอเคเอามิวนิกปิดท้ายเพราะว่ามิวนิกชินสุด
โอเค
อ่า
สวัสดีค่ะวิวค่ะ
นี่ก่อน
ชิมเปิดก่อนเลยเหรอ
สวัสดีค่ะพิมค่ะ
เออ
สวัสดีค่ะ เอมี่ค่ะ
อันนี้ยังไม่น่า
โอ้โห
เท่มาก
ค่ะ สวัสดีค่ะบอนนี่ค่ะ
เครียดแล้วนะคู่สุดท้ายอ่ะ สวัสดีค่ะจูนค่ะ
นี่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 คนนี้คนนี้คนนี้
ที่สุดอ่ะ
หยุด
ขอใหญ่
ขอเวอร์อ่ะพื้นที่ให้
สวัสดีค่ะมิวนิกค่ะ
สอนน้องปะเนี่ย
ไม่ได้สอนไม่ได้สอนก่อนอื่นเลยค่ะสิบสาวค่ะ ความพิเศษของงานวันนี้และแต่ละคู่เราจะได้เห็น moment อะไรยังไงบ้าง คือบอกกันไปเลยแบบไปปลายให้แฟนๆได้แบบเตรียมตัวพร้อม
ๆ moment เนี่ยเราต้องไปดูกันหน้างาน เพราะว่าบางทีเราจะมีการ improvise
อารมณ์คุณนาน
ใช่ แต่ว่าเดี๋ยวให้แต่ละคู่เนี่ยบอกเป็นรสชาติดีกว่า ว่ารสชาติของตัวเองในโชว์เนี่ยเป็นรสชาติอะไร
เมื่อกี้ที่เขาก่อนที่เราสัมภาษณ์ไปน้องเลิฟบอกไปแล้วว่าเป็นอะไรนะ
มะม่วงน้ำปลาหวาน
หรือว่าเราลองเปลี่ยนไหม
อ่ะลองเปลี่ยนดูลองเปลี่ยนเป็นอะไรดี
โห ส่งมาเลยเหรอ
วันนั้นเราเป็นขนมกันไปแล้วที่เราเคยคุย ถ้างั้นวันนี้ขอเป็นอาหารดีกว่า เออเพราะอาหารมันดูหลากหลาย
อ่า
เออ อะไรนะคะNamtanFimอยากเริ่มก่อน
นี่
อ๋อเราเปลี่ยนเริ่มก่อนโอเค
โอ้โห หลากหลายรสชาตินะคะนี่หนึ่งเดียว
อาจจะเป็นในส่วนของ
ของอะไรคะ
ต้มยำกุ้ง
ซอฟต์พาวเวอร์นะคะ
เออ
ต้มยำกุ้ง
ถูก
หรือว่า
หนูให้หนูซื้อต้มยำกุ้ง
เพราะอะไรเพราะอะไรมันเหมือนกับพูดอะไรมีความมันความเปรี้ยวความเผ็ดเหรอคะ
มีความมันความเปรี้ยวความเผ็ด คือเอาเป็นว่าครบรส แล้วก็มีความเป็นไทย spoil เนี่ย
เอาละ
เตรียมตัวนะเราเตรียมตัวอะไรบ้าง
เดี๋ยวแต่ละคู่ยังไม่ครบ
เออเดี๋ยวอ่ะ
ของเราเป็นอะไรดีอะ
วิวเลยก่อนลูก
คือตอนแรกอ่ะ
ใครคิดออกพูดเลยค่ะ
อ่ะ
พี่มี่
ค่ะ
พี่มี่คิดออก
ดูแล้วใช่ไหม
ผงชูรส
นัวเกินนัวนัวเกิน
กินกับอะไรก็อร่อย
เออ
เป็น feel นั้น
ใส่กับอะไรก็อร่อย
เขาคิดออกแล้วเขาคิดออกแล้ว
อ่ะยังไงยังไง
เอ้าเมื่อกี้บอกคิดออก
อุ้ย
อาหารมีหลากหลายรสชาติ
อ่ะ
อาหารมีเยอะ
รู้จัก
ใต้ออกตก
รู้จักแกงโฮะไหมคะ
รู้จักรู้จัก
โอ้ยเหรอโอ้
อันนี้คือเริ่มพูดไปเรื่อยละคือแกงโฮะเนี่ย ถ้าใครแบบเคยลองกินอ่ะ ชื่ออาจจะแปลก แต่พอได้ชิมคืออร่อย
เอา
อุ้ยดูมีกิมมิกอะ
ไม่แต่ว่าคำว่าโฮมันเป็นอะไรที่เซอร์ไพรส์แบบโฮ
ขอบใจนะ
ดีดีดี
ถ้าชอบในคอนเสิร์ตเราสามารถร้องว่า
นี่
ได้มีใหม่ละ
อ่ะทุกคนค่ะ
คิดได้
วิวเลย
อ่ะวิว
วิวอ่ะวิว
ค่ะ
เอาละ เป็นวอฟเฟิลที่กินไปเมื่อกี้
เป็นไอ้นี่ดีกว่าเป็นสปาเกตตี้
เอ๊
รสอะไรคะสปาเกตตี้อะไรคะ
รสชาติอะไร
รสชาติอะไร
คาโบนาร่า
หวานหวาน
ง่ายกินอร่อย แต่ติด glam
ติด glam
ติด glam จริง
หนูรู้แล้วว่าคอนนี้มีอะไรความไปเรื่อย มีอยู่
อ่ะคนสุดท้ายลูก
เป็นอาหารทะเลค่ะ
ซีฟู้ดนะคะ
ใช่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 
เท่านั้นทุกคนเงียบแค่นี้
อยากกินซีฟู้ดเลยอ่ะ
เออ
เป็นไงบ้างกับการเตรียมพร้อมค่ะ
ตื่นเต้นค่ะ เพราะว่านอกจากคิดเมนูอาหารแล้วอะมัวแต่คิดลืม blocking
เออ
เมื่อกี้คิดเอ้ย blocking ยังไงนะ แต่ว่าเดี๋ยวกลับมาแน่นอน เดี๋ยวไปทวนทวนทวนเต้นตื่นเต้นมาก ครั้งแรกอะครั้งแรกที่ได้รวมตัวกันแบบ
อ่า
ถือว่าเป็นปรากฏการณ์
ครั้งยิ่งใหญ่
ครั้งยิ่งใหญ่เลยโอเค
ใครฝึกซ้อมหนักที่สุดคะดูแบบอุ้ยเขาจริงจังมากๆเลยกับงานนี้
ทุกคน
ทุกคนดูตั้งใจ
ทุกคนเลย
ทุกคนมี part ของตัวเอง
ใช่
แต่ละคนมี part ไหนที่แบบโดดเด่นแล้วแบบคอย support เพื่อนๆบ้างไหมคะ
โดดเด่นทุกคน
แต่คนที่ช่วยจำ blocking ให้เราไม่สุดคือนี่เลย
จริง
ใช่เป็นนักเรียน
อาจารย์อาจารย์ค่ะ
นอกจาก blocking แล้วยังมีท่าเต้นที่เขาคอยทวนหนูด้วย
ใช่
เป็นอาจารย์ ไม่ต้องบอกก่อนว่ามิวนิกอะเป็นคนที่เข้าเขาเรียกว่าเข้าซ้อมไม่ได้บ่อยขนาดนั้นนะแต่เขาจำทุกอย่างได้แบบแม่นมาก
แล้วเขาจำให้เราด้วยนี่สิ
ใช่
นี่คือประเด็นนี่คือประเด็น
เขาไม่ได้จำแค่ตำแหน่งตัวเองเขาจำตำแหน่งให้ทุกคน
ใช่
ยากยังไงบ้างคอนเสิร์ตนี้เพราะพอ10สาวรวมกันเนาะแต่ละคนก็คิวงานแบบยากเลย
มันโซะ
มันโซ่อีก
มันโซะทุกคน
เออ
ทั้งโฮทั้งโซะเลยเว้ย
ทั้งแกงโฮทั้งโซะ
เมื่อกี้บอกติด glam นะ
ก็ติด glam ด้วยไง ใช่
ความที่ทุกคนแบบว่าป๊อปเกินงานเยอะแต่ก็ยังมีเวลาแบบช่วยกันซ้อมมีเวลามาซ้อม
ใช่ แต่ต้องบอกว่า
ตั้งใจ
คือทุกคนทุ่มเทมากๆค่ะ แบ่งเวลาดีมาก
อะไรยากที่สุดในคอนเสิร์ตในงานนี้
blocking
blocking
เราไม่ยากแล้วไงเรามีน้องช่วยแล้วเรามีน้องช่วยแล้ว
คือ 10 คน
แต่บนเวทีเขาจะมาดึงหนูเนี่ย
เออไม่ได้
มันก็จะมีดึงดึงกันบ้าง
อะไรอย่างเงี้ยเออเรียกไปเลย อย่างเสื้อผ้าหน้าผมเนี่ยเราก็โซะ
โซเปลี่ยนศัพท์
จริงป่ะ
เปลี่ยนศัพท์จริง
100 ล้านชุดที่นี่
ถูกต้องวันนี้วันเดียว
เธอจะดูกี่ชั่วโมง
เอาเดี๋ยวดูว่าชุดเยอะแค่ไหนชุดเยอะ
เออ
สมมติให้แต่ละคู่แบบวนนะวนลองแบบ
จริง
spoil ของเพื่อนดูว่าแบบถ้าคนดูแล้วจะทำหน้ายังไง
อืม
อ่านน้ำตาถ้าเกิดดูของ MilkLove เป็นยังไงคะ
ๆดูของ MilkLove เหรอคะ
เออแล้วรู้สึกยังไงจะเป็นแบบนี้เลยอ่ะแล้วถ้า MilkLove ดูของมิวนี้นะคะอุ้ยเหมือนกันเลยนะเออ
แอบเขิน
แบบเขิน
ต้องบอกว่าฟิน
อ่ะแล้วถ้าเกิดมองคู่ EmiBonnie อะคะดู
กรีดอ่ะมันต้องกรีดอ่ะ
เออต้องกรีด
ภาพอกภาพอก
ต้องส่งเสียงอ่ะ
เออ
ต้องส่งเสียงออกมาเลยอะ
อ่ะแล้วถ้าเกิดมองคู่จูนกับมิวนิกบ้าง
ทำไงดีเนี่ย คือต้องเต้นตามอ่ะ
คือต้องใส่เอวตาม
ต้องใส่เอวตามคู่นี้แบบเอว
เฮ้ยพอแล้ว
โอเคโอเคโอเค
เห็นไหมเราต้องให้คนอื่นแอบ spoil ของอีกฝั่งหนึ่งอ่ะแล้วถ้าเกิดเป็น NamtanFim อะคะ
ใช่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 
ตลก
อย่างนั้นแหละ อย่างนั้นเลย
ตลกโชว์หรือตลกหน้าพี่เอาให้แน่โห
คือถ้าเกิดว่าใครรู้จักเพลงเนี่ยลุกขึ้นเต้นแน่นอน
อ่ะจริง
แสดงว่า
นี่ไงเห็นไหมเขาอยากมาบอกตัวเองเลยว่าเห็นไหม
เออ
ยังไม่ทันเริ่ม
แต่บัตรพวกคุณก็คือ confirm จากการันตีจากแฟนๆได้เลยเพราะว่าโซเอาสองรอบเลยเนี่ยถามอารมณ์ตอนที่กำลังกดบัตรอะลุ้นไหมคะ
ลุ้น
มีใครไปบนไปอะไรบ้างไหมคะ
โอ้โหต้อง
ไม่ได้บนเพราะรู้ว่าจะโซเอาอยู่แล้ว
กำลังจะบอกว่า
ระดับบ้านด่วน
เราจะบอกว่าแฟนๆหรือเปล่าไม่บน
ก็สองรอบเลยเนาะจริงๆก็เข้าใจใน part ของพวกเธอต้องแอบลุ้นพอได้มาแล้วมีอะไรอยากบอกแฟนๆไหมคะที่เขาแบบโหคิดกันเร็วมาก
แฟนๆเก่งมากค่ะเน็ตไวมากเลยค่ะ จริงๆ อันนี้เรื่องนี้นับถือมากๆเลย
อยากบอกทุกคนแหละค่ะว่า เชื่อว่าทุกคนจะไม่ผิดหวังเลยที่ได้มาดูโชว์ของเรา รวมถึงทาง live streaming ด้วยค่ะ
ใช่ค่ะ
เพราะใครไม่ได้มาก็ live streaming
ใช่ใช่ค่ะ
วันนี้ค่ะ มีอะไรอยากบอกแฟนๆทั้งหมดไหมคะทั้งในฮอลล์ที่แบบมารอเจอเราแล้วก็อยู่ทางบ้านด้วย แต่ละคู่เลยค่ะ
ก็
เตรียมพร้อม
เตรียมพร้อมใครเราหรือเขา
เราสอง
เราหรือเขา
ถ้าถามถึงเขาไม่ก็ถ้าพูดถึงเขาก็อยากบอกให้เขาเตรียมพร้อมนะคะ รับความแบบจุกและสนุกมากๆค่ะ
ใช่ก็ขอบคุณที่ support พวกเราอย่างดีนะคะ เชื่อว่าทุกคนต้องภูมิใจในตัวพวกเราแน่นอนค่ะ
อ่ะน้องอุ่นน้องอุ่นก็ได้มิวเอ้ยไม่ใช่มิววิววิววิวมิว
ค่ะ ก็จะบอกทุกคนว่าคือวันเนี้ยพวกเรานี่แบบทุ่มสุดตัวจริง ๆ ค่ะ ยังไงก็ฝากทุกคนด้วยนะคะ เชื่อว่าทุกคนเนี่ยจะต้องชอบแล้วก็ภูมิใจในตัวพวกเราทุกคนค่ะ ก็อย่าลืมส่งเสียงกรี๊ดดัง ๆ ให้พวกเราด้วยนะคะ จะได้มีกำลังใจค่ะ
EmiBonnie ค่ะ
ก็อยากบอกว่าขอบคุณที่มาดูนะคะ เต็มที่กับโชว์มาก ๆ ตั้งใจซ้อมมาก ๆ แล้วก็จะทำมาให้ดีที่สุดไม่ให้ทุกคนผิดหวัง
หวังว่าทุกคนจะชอบโชว์ของพวกเรา แล้วก็ลองเต้นตามกันนะคะ
อ่ะต่อไปค่ะเจน
ก็จะบอกทุกคนว่าตอนนี้ทุกคนไม่ต้องเตรียมอะไรเลย เตรียมตัวมาสนุกกับพวกเราก็พอ พวกเราก็ไม่ได้เกรงอะไรก็ปล่อยใจปล่อยจอยเหมือนกัน
ไม่ได้เกรง
ไม่ได้เกรงว่าปล่อยใจปล่อยจอยสนุกไงคือเต็มที่กับมันอะไรอย่างเงี้ยค่ะใช่
ก็ดูขอขอบคุณ inter fan ละกันค่ะ ก็ thank you so much for your support. We work so hard for this show and hope you guys have a good night tonight นะคะ Please enjoy our show.
ก็ขอบคุณนะคะที่สนับสนุนพวกเรานะคะ แล้วก็หวังว่าทุกคนจะมีความสุขไปตลอดโชว์ค่ะ
ค่ะ
ก็เป็นอีกครั้งที่พวกเราได้เปิดใจทำอะไรใหม่ๆ หวังว่าจะชอบนะคะ
ค่ะก็ที่สำคัญเลยอยากจะให้ทุกคนสนุกไปกับโชว์ และทุกคนเห็นเราบนเวทีเต้นสนุกสนาน เรามองลงไปก็อยากเก็บภาพความทรงจำกับแฟนๆเหมือนกัน ถ้าใครร้องได้นะคะร้องใครเต้นได้เต้นเลยค่ะ ฝากด้วยค่ะกับ BlushBlossom ค่ะ
เย้มีใครร้องไหม
ร้องเพลงดีกว่า
เพลงดีกว่า
แน่นอนจะได้เห็นลูกๆด้วยไหม
ลูกๆเห็น
ไปรอลุ้นกันเนาะ
มีใครโดนเหยียบเท้าเราไหมคะน่าชอบเหยียบเท้า
ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณค่ะ ขอบคุณค่ะ ขอบคุณค่ะ
เอา insert ก่อนอย่าเพิ่งนะลูกเด็กๆมองมองมองที่กล้องช่องวันนิดนึงนะอ่ะตัวแทนตรงกลางบอกมือ bye bye ได้เป็นวิดีโอลูกเป็นวิดีโอ
ให้มาเป็นช่องวันแทนวันนี้ วิ่งงานกันไม่ไหวแล้วคุณแม่
ได้ไหมคะ เดี๋ยวภาพนิ่งรอแป๊บนึงเดี๋ยวพี่ขอขยับโต๊ะออกนิดนึง
วิดีโอได้ไหม
ได้ยังวิดีโอได้ยัง
โอเคนะ
bye bye ไลฟ์หน่อยค่ะ
บ๊ายบายไลฟ์
อ่ะ bye bye อ่ะ bye bye ไลฟ์หน่อยโอเคอ่ะสักครู่นะคะ